ฮัลโหลสามสาว ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพกันใช่ไหมคะ เราเพิ่งไปทำงานกันมาใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้ลูกสาวสวยมากเลยดูสิ มีงานแบบแต่งหน้าทำผมอย่างสวยมาก ทำงานเก่งมาก วันนี้ก็เก่งใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยจะพาสองสาวไปห้างที่มันเปิดใหม่ล่าสุดในกรุงเทพมหานคร มามีก็ยังไม่เคยไปเลย ก็คือห้างชื่ออะไรคะที่หนูบอกว่าหนูอยากไปกันอะ ชิลลี่
เอ็มสเฟียร์
Emsphere คือวัยรุ่นเขาต้องไปกันใช่ไหมคะ เป็นที่ที่เป็นแบบ destination ใหม่ มันมีแต่แฟชั่นเนอะแล้วหนูอยากจะไปดูอะไรอ่ะ เจเจเขาอยากไปดูอะไรที่มันแฟชั่นไม่ใช่หรอ สิ่งแรกที่เจเขาต้องไปเขาต้องไปเช็คกิจการเขาก่อน โอเค เดี๋ยวจะพาชิลลี่ไปร้านเป็นร้านประจำของเขาก่อน อยากรู้ว่าร้านประจำของลี่คือร้านไหนเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้ะ นี่แหละค่ะร้านโปรดลูกสาวแม่ ร้านนี้เลย ต้องมาเช็คกิจการเขาตลอด ของใหม่ๆ อะไรเข้ามานี่ก็คือ ชิลลี่ต้องรู้ก่อน หนูรอเจเจนานแค่ไหนคะเมื่อวาน
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเลยเหรอคะ แล้วดูว่าวันนี้อาการเขาจะเป็นยังไงนะคะ ที่เห็นเขาขมักเขม้นอยู่คือเขากำลังดูอยู่ว่าตอนนี้อะไรมาใหม่ แล้วตอนนี้ออนไลน์ใครรีวิวอะไรบ้าง แล้วถ้าเขามาเนี่ยเขาต้องไปดูของจริงอะไรอ่ะเขาเริ่มดึงแขนเราแล้วนะคะ อาการแบบนี้อาการมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะ leave her alone เขาบอกว่ามามิ leave me alone เวลาเข้าไปเขาก็จะเป็นตัวเขาอยู่ในร้านนะคะ ไปค่ะชิลิน รอเจ๊หน่อยนะคะ ลินเตรียมหาวแล้วอะมามิอยากได้ลิปตัวนั้นอยู่นะ ที่หนูป้ายยาแม่เมื่อวานเนี้ย
นั่งลง
ดีนะคะที่เซโฟล่าเขามีร้านที่แบบมีเก้าอี้นั่ง ให้คนที่มานั่งรอเนี่ย สามารถนั่งรอแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์นั่งเล่นนั่งรอได้ แล้วก็มีโต๊ะกระจกที่ให้เราแบบ test makeup ของเราได้ อันนี้เราชอบมากเราจะไปดูอะไรกันดีคะ เริ่มจากอะไรดีคะ girls
ไป YSL
อะไรคะ
YL
เนื่องจากวันนี้ girls ทำงานเก่งมากทำดีมากเลยใช่ไหมคะ เราต้องมารับรางวัลใช่ไหมคะ เราจะใช้เงินจากที่เราทำงานวันนี้ เพราะว่าพอทำงานเก็บเงินทุกวันนี้ เงินที่เก็บได้ไปไหนหมดคะ อยู่ในกิจการนี้ใช่ไหมคะ โอเคเนี่ยให้เขาสนับสนุนกิจการก่อน ถ่ายคลิปทุกวันนี้ทำงานทุกวันนี้ได้เงินมาก็คือสนับสนุนกิจการเครื่องสำอางนะคะ skincare cosmetic ต่างๆ แต่เขาชอบของเขาจริงๆ ชอบแล้วก็แบบรู้เยอะมาก รู้เยอะกว่าแม่มาก บางอย่างแม่ไม่รู้แต่แบบชิลลี่รู้ ตอนนี้อะไรกำลังมาคะลูก แม่อยากได้อยู่อันนั้นที่หนูป้ายยาแม่เมื่อวานอะแล้วเมื่อวานตอนที่หนูไปซื้อสาขานั้นอะไปสาขาเอมบ s ซีแล้วมันยังไงคะ
หมด
มันเหลืออันสุดท้ายแล้วมันหมดแล้ว
อ๋อ Dior
เออ Dior ก็อยากได้อันนั้นน่ะที่อันใหม่อะมาใหม่มากทุกคนอะตามเขาไปก่อนนะ
แต่พอไม่มีของเดียวอ่ะ
อดอีกละ
ต้องหาตรงนี้
อดอีกแล้วค่ะ มันเลิศมากเลยอ่ะ แม่ love ต้องรีวิวนะ
มามาดูสิ
เจเจ ต่อไปอะหนูจะต้องเป็นคน ดูแลลุคให้มามาแล้วนะมามาอยากลุคแบบลุคยังอ่ะ ปรับลุคอ่ะให้ไม่ดูเป็นคุณแม่อะให้ดูเป็นพี่สาวอ่ะ you ช่วย I แต่งตัวหน่อยนะ you ช่วย I แต่งหน้าด้วยนะ
มาช่วยหา13สิ
Candy Glaze เบอร์อะไรคะ เห็นไหมเขาจะต้อง search ออนไลน์ว่าเบอร์อะไร โอ้13ดูดีจริง อือหือดูสิคะ
ไม่เจอ
เจอปะ
14
พี่เขาขมักเขม้นตั้งใจมาก เลือกสีลิปสติก ไม่มีเจ้ แต่ละสิ่งที่ชิลลี่หานะ บางทีก็แบบมันไม่มี มันขายหมดแล้วโซเอาแล้วอะไรเงี้ย
05
ถ้าเบอร์13ไม่มีเอาเบอร์5นะทุกคน มามีต้องทาสีอะไร
มาว่าต้อง 0
มามีต้องสีแบบไหน อ่ะ
มันกินเหมือน candy
ได้แล้วหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เราทำงานกันเก่ง เราก็ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ
ไม่มี 07หรอ
น้อยๆกันหน่อยเนาะมาม่าอยากรู้ว่าแบบทุกอย่างที่หนูดูรีวิวอะ
แล้วพอหนูซื้อแล้วหนูใช้อ่ะ แล้วมันดีจริงตามรีวิวปะ บางอย่างก็ตามบางอย่างก็ไม่ตามปะแต่เราต้อง prove ourselves ใช่ปะหนู prove เกือบทุกอย่างเลยอะ
มามา
ใช่ปะ
ทำไม stop
หนูพูดว่าแบบเออมันดีจริงเปล่าอย่างเงี้ย
อยากดูแบรนด์ที่มามีชอบที่สุดไหม
<laughs> โดนชิลลี่ป้ายยาแล้วมามีก็ love เลย ก็คือแบรนด์นี้ค่ะ เป็นแบบ Brazilian
เพิ่งซื้อไปเมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานเออใช่เมื่อวานเพิ่งซื้อไปเมื่อวานเพิ่งซื้อไปจริงๆ แต่ชอบมากกลิ่นหอมกลิ่นดีมากๆ ว่าแล้วก็คือขอฉีดหน่อยอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบสเปรย์ perfume ฉีดได้ทั้งผมฉีดได้ทั้งตัวเลย I love เติมค่ะ <laughs> ฉีดไป ฉีดผมด้วย คือพอมากรุงเทพแต่ละทีก็จะมาเก็บอะไรที่เล็งๆไว้ใช่ไหมคะ อันนี้คือของมาใหม่ใช่ไหมคะ ของคุณเซเลนาโกเมสกับแบรนด์
ไม่ เอาให้
Rare Beauty คือตอนนี้ค่ะนี่คือเพื่อนสาวของฉันจริงๆ คุณคือเพื่อนสาวของฉันนะคะ คุณรู้ไหมคะ ฉันขอเป็นเพื่อนคุณด้วยนะคะอ่ะงั้นวันนี้เราเท่านี้ก่อนไหมคะ แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูจะเปลี่ยนลุคมามาด้วยกันยังไงคะ
ตัดผม
ฮะ ตัดผมด้วยเหรอ มามาต้องตัดผมด้วยนะตอนเนี้ย เพื่อนสาวบอกว่าถ้าไม่ตัดผมก็คือจะไม่รับเป็นเพื่อนค่ะ
I never เมื่อกี้เราไปร้านไม่มี Sephora
ตอนนี้เราเจอแล้ว
มันมีสองกลิ่นที่ Sephora มีขายแค่กลิ่นนี้
นี่อันนี้คือของมาใหม่ใช่ไหมคะ
ที่ Sephora มีขายแค่กลิ่นนี้ แล้วก็ที่ Dior ร้านอ่ะมีขายกลิ่นนี้
คือรู้ลึกรู้จริง ถ้าจะซื้อกลิ่นที่หนูชอบก็คือ
อันนี้ชอบที่เป็น Blooming Bouquet มันกลิ่นแบบ
กลิ่นนี้ใช่ ปะ คือมันเจ๋งตรงที่เป็นยังไงคะ
มันเป็นบอลเป็นเหมือนลิปสติก
เป็น
packaging น่ารักมาก
perfume ใช่ไหม perfume แต่ว่าเป็น balm ใช่ไหม
เนี่ยมันเขียนตรงเนี้ย Wrist chest.
อะไรแบบนี้ตัวนี้ของ Dior มาใหม่นะทุกคน feel ว่าของมันต้องมีใช่ไหมคะ
มามา
ฉันก็คือเป็นผู้ที่โดนป้ายยาไปแล้วสำหรับสิ่งนี้เหมือนกัน <laughs> โดนลูกป้ายยาค่ะ ทุกวันนี้ก็คือน้องสาวคนนี้แหละที่ป้ายยา อ่ะจัดไปค่ะ เพื่อนสาวเกิดอะไรขึ้น
ได้ของ
ได้ของแถม ได้กระเป๋าด้วยอ่ะกระเป๋าน่า รักจังเลยอ่ะ
Chinese New Year
for Chinese New Year ใช่ไหมคะ อันนี้ของแม่หรือของหนูคะสรุป
ของมามี
อ่ะให้มามีใช่ไหมคะ
ใส่ของไม่พอ
อ๋อ <laughs> ใส่ของหนูไม่พอ ของหนูมันต้องมาใหญ่กว่านี้ อันนี้ของมามีพอดีเลยน่ารัก เออใช่ปีนี้คือเป็นยุค9ต้องสีแดง เพราะว่าธาตุไฟนะทุกคน เนี่ยแหละกระเป๋าเครื่องสำอางสีแดงแต่งหน้ารับรองสวยปัง
โอเค
สวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปแน่นอน เออฮวงจุ้ยหลังจากที่ช็อปของกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ลูกสาวบอกว่าจะพาแม่มาตัดผมใช่ไหมคะ เอาล่วงแล้วลูก ลินหาทรงผมให้แม่แล้วเหรอคะ บอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวหนูจะโชว์ทรงที่หนูอยากให้แม่ตัด เดี๋ยวเราจะตัดทรงที่ลูกสาวบอกว่าเราสวย อ่ะเชิญค่ะ มามาตัดคนเดียวค่ะ คุณลูกจะเลือกทรงให้ไหนขอดูทรงหน่อยสิ ตัดทรงไหนดีคะ ฮะ อันนี้ทรงที่แม่จะต้องตัดเหรอคะ เลน เขาชื่อทรงอะไรคะ ทรงคนอื่นเหรอคะ หรือทรงนี้เหรอคะ เจเจมาเคลียร์น้องสาวอยู่หน่อยสิ
Matches mommy, right? สวยแน่
อยู่ดีๆก็จะเอาเงินเยนมาแลกกับฉัน จะไป
อ๋อ 2,000
คีบตุ๊กตา
2,300
2,300 โอเคค่ะ น้องลินกับตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยนะ คนนี้ไปสำรวจกิจการคีบตุ๊กตา คนนั้นไปสำรวจกิจการเครื่องสำอาง
Butterfly cut or wolf cut.
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะสวยนะ มันเรียกว่าทรงอะไรนะคะหนู เรียกว่าอะไรนะคะ ทรงเลยเอ้ยอย่างนี้ก็สวยนะ ดูแบบให้ข้างหน้าไล่ๆหน่อย เพราะตอนนี้ตรงแบบจากทรงสั้นมามันทื่อมากเลย เอาแบบนี้นะ โอเค แม่ได้ทรงละ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่อ ได้เลยค่ะเพื่อนสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวซิลินนี่ไงค่ะ
อา มีคนมาเสิร์ฟเพื่อนสาวอยากสระผมไหมคะ ตะกี้เพื่อนสาวคนนู้นบอกว่าอยากทำทรง butterfly ด้วยนะ เขา search ออนไลน์แล้วจ้ะว่าที่เอ็มสเฟียร์ห้างเปิดใหม่ มีของอะไรที่แบบเด็ดๆ ชิลลี่แชร์หน่อยสิคะ จะไปดูอะไรที่เอ็มสเฟียร์คะ
อินปรินอะไรสักอย่างปรินลายใส่มือได้ เหมือน tattoo อะ
ตัดไปแล้วนะ เดี๋ยวรอดูทรงที่ลูกสาวแบบว่าบีบมา จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องทำสีด้วย สีนี้ถึงเวลาเดี๋ยวให้ลูกเลือกเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนทำทุกอย่าง มีเพื่อนช้อปปิ้ง มีเพื่อนทำผม มีเพื่อนทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างละ ตอนนี้มีลูกเป็นเพื่อนคือจริง ๆ เลยแท้ทรูมาก เป็นไงคะ ทรงใหม่เกาหลีเกาใจหรือยังเพื่อนสาว อุ๊ยทรงแม่กับทรงลูก
ปัดทรงคุณแม่ก่อน
ทรงใครสวยกว่ากันตอนเนี้ย
เหมือนกันเลย
เป็นไงคะ พี่ๆให้กี่คะแนนคะ ทรงนี้ลูกให้มา <laughs> ทรงนี้ลูกคิด ให้กี่คะแนนกันคะ เดี๋ยวชิลลี่มีพิกัดแล้วว่าไปเอ็มสเฟียจะไปดูอะไร อ่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้ะ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ออกเดินแล้วค่ะพอสอนำไปเลยนะคะ พอสอรู้ทางใช่ไหมคะ เรามีพี่มานำเราด้วยนะ เจ้าถิ่น เพื่อนต้องนำเพื่อนด้วยเหมือนแบบมาจากบนดอยอ่ะ เพิ่งเคยเข้าห้าง เพิ่งถึงแล้วจ้าเอ็มสเฟียจ้าเด็กๆดูสิจ้า มีแบบจอ LED แบบสามมิติอย่างนี้ด้วยอ่ะ
A few moments later.
เพื่อนสาวหามาแล้วใช่ป้าว่าหนูจะต้องการไปชั้น M ใช่ไหมคะ ฮะ นี่คือที่ที่ชิลลี่จะมาจริงๆเหรอ ไม่ใช่ที่คนต่อคิวทั้งหมดนี้ใช่ไหมคะคุณ
I don't know wait
นี่เหรอคะ อ๋อ imprint ตะกี้เราก็นึกว่าลูกเราจะมาตรงนี้ อะไรอีกนะ
เครื่องสุดท้าย
คือเครื่องสุดท้ายอีกแล้วเหรอ ทุกทีเลยทำไมเขาบอกแม่ว่าสุดท้ายทุกทีเลยอ่ะ
สุดท้ายจริงป่ะคะ
จริงปะเนี่ย
จริงๆ มามาต้องเอา ที่สองใช่เขามานานแล้ว
ดวงเขาคือเป็นดวงที่ต้องได้สิ่งชิ้นสุดท้ายตลอดเลยเหรอ
มามาเอา มาต้องเอาแล้วมามา
คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ยก่อน
ก็คืออันนี้สามารถปริ้นบนเสื้อผ้าหรือว่าบน ค่ะลูกค้า
จริงเหรอ
ขอทั้งเซ็ตได้ไหม มันจะอยู่
ขอ demon ก่อนเลยได้ไหมคะ อยากเป็นดูดูเฮียค่ะ
ลอง search ได้เลย
ตอนนี้มีสามสาวที่อยากเป็นดูดูเฮียค่ะ อันนี้เขามาจัด pop-up อยู่แค่ไม่กี่วันเหรอคะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วจริง
แต่ว่าเหลือแค่อันเดียว
ๆแบบที่ลูกสาวบอก
ใช่ค่ะ เหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั
บอกลูกค้าทุกคนแบบนี้หรือเปล่าคะ
้นนะ
ตอนแบบลูกค้าทุกคนมาก็คือบอกว่าเหลือสุดท้ายแล้วอย่างนี้ตลอด
โนจริงๆค่ะ อันนี้สุดท้ายจริงๆแต่ว่าถ้าสั่ง
มามีขอ demon หน่อยได้ไหมไอจะเป็น my demon อยากให้พี่ทรงคังมาดูแลโอ้ยเขาหาจริงหาจังนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
ไม่ดีแม่นี้ไม่ ออกไว้ตรงนี้ โอเค โชว์ใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่า สวยมากเลยอ่ะใช่
สวยมาก ขวาหรือข้างซ้ายนะลินของพระเอกอยู่ข้างขวาหรือซ้าย ขวา อุ้ยทำไมหนูชัดเจนอย่างเงี้ย เราก็ดูด้วยกันทำไมแม่จำไม่ได้ทำไมลูกจำได้ทำไม
เลย กิน แค่นี้เองค่ะ
ลิน ชิลิน อ่ะ ขอลองก่อนนะ ขอให้ชิลลี่กับชิลินหมุนตัวเดี๋ยวนี้ หมุนสิ หมุนสิ เฮ้ย มัน work
โบมีถ้าแค่ทำเล่นแล้วลบออก
เอาลบออกอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปหลอก daddy กันค่ะ daddy Girls Day วันเนี้ยแม่พาลูกไป get tattoo มา รับรองพ่อกรีดแน่นอน ชิลินเร็ว ชิลิน อ่ะ พร้อมแล้ว จะสักเป็นชื่อลูก แต่ลูกทำไมป้ายไม่ professional เลยอะลูก เอาใหม่ เอาใหม่
แค่แบบคิ้วคุณแม่แค่นั้นเช็คใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลอง
เย
ได้อยู่
้ นี่ สักชื่อลูกแล้วนะ เอ้ย รักหมามีไหมคะ รักไหมคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว
สักทุกวัน
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ ไว้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันอีกแบบพี่สาวนะคะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทั้งวันเลยที่เอ็มควอเทีย
Emsphere Emquartier Emporium Embassy <laughs> ไปทุกห้างได้เลย <laughs> แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
ของเล่นใหญ่เบอร์นี้
ทำกระดาษได้ด้วย บอกว่าเราเป็น
มามี
twin tattoo กัน
ไปไหนก็ไปด้วย
เอาเป็น tattoo ที่เราแบบเหมือนกันดีไหม
ซื้อได้ไหม
ลายเดียวกันแม่ลูก
ซื้อได้ไหม
เงินเท่าไหร่